สดชื่น จะกินนมอีกแล้ว
อืมสดชื่นเหรอ
สดชื่นเหรอครับ
บอกสิเมื่อคืนนอนกี่ชั่วโมง
เมื่อคืนนอนดีเลยนะ เมื่อคืนนอนดีเลยแต่หนูตื่นทุกๆ20
อืม
นาทีเลยลูก
อืม ให้ป้ากับม้านอนได้เยอะสุดครึ่งชั่วโมงนะ เออโอเค
ยังไงอะตาสว่างเลย
อืม
เดี๋ยวให้นอนนะ กินนมอีกนิดนึงให้นอนละ
อืม ดีนะเนี่ยม่ามาช่วยตอนนั้น6 โมงใช่ไหม
อาม่ามาช่วยอุ้มอาม่ากับป๊าป๊าเลยได้นอนอีก
หกโมงยาวๆเลยชั่วโมงครึ่งเน้นๆหลับไม่สนใจลูกเลยทิ้งอาม่าทั้งสองคนเลย หลับพิมพ์เลย
หลับพิมเลย
พิมพ์เลยโอ้โห
อาม่าบอกว่าปุนปุนก็หลับเหมือนกัน
อืมแล้วทำไมตอนอยู่กับป้ามาไม่หลับ
มีอาม่าคนเดียวไม่หลับ
อืม
ตอนอยู่กับเราก็หลับนะ ก็เขาตื่นตอนนึงไอ้เนี่ย
<laughs> หลับหลับตื่นตื่น
ตื่น ใช่แต่ถ้าอุ้มมาก็คือจะแบบว่าหลับตลอดหลับยาว
อ่า
แต่ถ้าเอาวางเขาจะแบบเหมือนผวา
อืม ตัวจริงผมหน้าเล็กกว่านี้นะครับ
<laughs> อย่าว่าผมหน้าอ้วนนะแต่ตาผมไม่ขีดเลย
อืม มา
ปุนปุนตาไม่ขีดอะปุนปุนตาไม่ขีดลูก
นะ เดี๋ยว ผมลองนิดนึงนะปึ๊บ
ตาไม่ขีดหรือเปล่าครับ
นี่อันนี้เล็กลงหน่อย
ปุนปุนตาไม่ขีดไหมครับ
นะ เออนี่ค่อยเล็กลงหน่อย
ตาไม่ขีดไหม
จะกินอีกแล้วเหรอเพิ่งกินไปสองออน
ยังไงอะ
เออกินเก่งนี่ล้างขวดนมไม่ทันแล้วนะ
เดี๋ยวให้กินอีกออนนึง
เออเดี๋ยวให้หมามานอน
กินอีกออนนึงแล้วก็จับเลยแล้วก็นอนละ
อืม
ดูซิจะนอนไหมเนี่ย แต่เขาก็นอนเต็มอิ่มอยู่นะตอนคืนอ่ะไม่เหมือนทุกคืน
อืม
ไม่เหมือนทุกคืนที่ผ่านมา ไม่เหมือนทุกคืนที่ผ่านมา
สวัสดีทุกคนหน่อยเร็วสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีอาเหล่ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเหล่ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเหล่าโก เหล่าโกทั้งสาม
<laughs>
สวัสดีครับ
ยังไงอ่ะ
อืม
ยังไง วันนี้ยายไม่มาหานะลูก
โอ้
ยายมาพรุ่งนี้นะ ยายมาพรุ่งนี้นะ
อืม
จะกิน ไม่ได้กินหรือว่าเขาน่าจะแบบเหมือนกลืนไม่ลงอ่ะต้องจับเลย
อืม อ่ะพอ